ปล่อยเองกำลังไงดีช่วยนะคูกเข่าเอาไหนว่ามาสิคุกเข่าเข้าไปในห้องนอนค่ะหัวเตียงมีเฉินอยู่บนหัวเตียงเขาเอาเฉินไปเฝ้าเฉินไปเฝ้าเขาวางอยู่บนหัวเขาก็เลยแลกบาร์บี้กันเล็กน้อยเบาๆลว่สันมาแล้วนั่งหมีผมบาร์บี้อย่างเงี้ยเหรอนี่เขาห้อาหัวแล้ว๋อเหรอ ทำไม่ได้ยินลูกทำไมไม่ได้ยินทำไมไม่ได้ยินนะหัวทวนอูทวนลมลูกอูทวนเอาอย่าปลักมาให้เนสใส่ชั่วคราฉันเพระฉันคือคำตอบเอนนี้เนสไม่ได้ยินลูกเนสไม่ได้ยินดูกล้องไม่ได้ยินลูกอูทนลมไม่รลูกอูทวนลมตอนนี้ดูแลให้เต็มที่เลยบ้ายเต็มที่ครูสนับสนุนให้ดูแลใช่ต้องมีคนดูแลละต้องดูแลดูแลดูวลคนนี้นะไม่ได้ กินข้าวเถอะลูกไม่เด uh ี๋ยวคุยกตอนไหะเดี๋ยวนี้เข้าไปแป๊บนะฟิชชิงกูง้อก่อนใช่ไหมครับฟิชชิงไปก็คุยกันให้เรียบร้อยก่อนไม่อยากไปหรอไม่กี่วันเต็มที่เลยลูกเลไม่กี่วันแล้ว ามาถึงจุดนี้นี่เราแซลกันเปิดเผยแบบนี้แล้วเหรอไม่หันแล้วค่ะตั้งแต่เล่นละครร้องคุณน้อตไม่มาหรอครับมาลูกไม่คุณนันทเขาบอกว่าโซนพร้อมคนเดียวได้แล้วเขาสบายมาก